สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่กัลจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารที่ลูกต้องกินนะคะ หลังจากเริ่มอาหารตามวัยแล้ว ลูกจะต้องกินอาหารนะคะ กี่แคลอรี่ถึงจะเพียงพอนอกเหนือจากนมนะคะ คือตอนที่เราเริ่มอาหารตามวัยเนี่ยต้องบอกว่าหลังจาก 6 เดือนเนี่ยนมแม่หรือว่านมเนี่ยพลังงานไม่พอแล้วลูกต้องได้พลังงานเสริมจากอาหารตามวัย เราจึงจะต้องรู้ว่าลูก 6 เดือนต้องการอาหารเนี่ยพลังงานเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ พร้อมวันนี้พี่กัลก็จะทำเมนูอาหารและคำนวณพลังงานออกมาบอกว่ามันเท่าไหร่เพื่อที่คุณแม่จะได้เป็นแนวทางในการนำไปทำให้กับลูกน้อยนะคะ อันนี้จะบอกว่าพี่กัลนำมาจากคู่มือนี้นะคะ ซึ่งทุกท่านค่ะสามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ คู่มืออาหารตามวัยนะคะสำหรับทารกและเด็กเล็ก คู่มือนี้จะมีบอกหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงพลังงานที่ลูกต้องการนะคะก่อนอื่นสำหรับไลฟ์ดีๆวันนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะจากหม่ำหม่ำนะคะ ผลิตภัณฑ์ปรุงรสสำหรับอาหารเด็กที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติปราศจากสารกันเสียปราศจากวัตถุปรุงรสแบบผงชูรสอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่นะคะโซเดียมต่ำนะคะ เหมาะสำหรับเด็กนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ 6 เดือนยาวไปเลยนะคะสำหรับเด็กเล็กก็มีได้นะคะ เขาชื่อผงปรุงรสแต่เขาไม่ใช่ผงชูรสนะคะสำหรับหม่ำๆนะคะ สนับสนุนการไลฟ์ดีๆนะคะ ในวันหยุดของพี่กัลนะคะ เรามาเริ่มเนื้อหาของเราในวันนี้ก่อนเลยนะคะ แรกเกิดถึง 6 เดือนนะคะ กินนมแม่อย่างเดียวหรือว่ากินนมอย่างเดียวนะคะ พลังงานจะเพียงพอนะคะ หลังจาก 6 เดือนเนี่ยลูกน้อยของเราเนี่ยต้องเริ่มอาหารตามวัยเพราะอะไร เพราะว่าพลังงานจากนมเนี่ยไม่เพียงพอเนื่องจากลูกน้อยจะมีการใช้พลังงานเยอะขึ้นจากพัฒนาการต่างๆนะคะทำให้ต้องการอาหารเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานที่ลูกต้องการคือเท่าไหร่ ถ้าเป็นอันนี้นะคะก็จะเป็นปริมาณพลังงานอาหารนะคะ ที่ลูกต้องกินจะสังเกตว่าช่อง0ถึง2เดือนนะคะ อายุนะคะที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ0ถึง2 3ถึง5เนี่ยช่องขวาสุดเนี่ยพลังงานที่ลูกต้องการจากอาหารเนี่ยเป็น0 0หมายความว่านมอย่างเดียวคือพอนะคะ เพราะว่าความต้องการพลังงานน่ะของทารกกับของนมแม่เนี่ยนมแม่จะมากกว่าที่ได้กินต่อวันนะคะ ดังนั้นลูกจึงไม่ต้องกินอาหารตามวัย ทีนี้พอมา6ถึง8เดือนค่ะ เรามาดูบรรทัดที่ลูกอายุ6ถึง8เดือนนะคะ6ถึง8เดือนเนี่ยลูกต้องการพลังงาน632ในขณะเดียวกันนมแม่หรือนมเนี่ยจะได้ที่413ดังนั้นลูกต้องการพลังงานจากอาหารอีก219พลังงานอาหารที่ลูกจะต้องเติมนะคะ9ถึง11เดือน พลังงานอาหารที่ต้องการคือ323 12ถึง17เดือน451นะคะ18ถึง23นะคะก็คือพลังงานที่ต้องการคือ556วันก่อนพี่กัลก็ลงเนื้อหาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็สงสัยว่าพี่กัลแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าพลังงานอาหารนะคะ มันให้เท่าไหร่ เพราะว่าเราธรรมดาเราทำเราก็ไม่เคยคำนวณพลังงานอาหารนึกออกไหมแต่จริงๆก็ไม่ได้อยากให้แม่เป๊ะนะคะ แต่แค่อยากจะให้แม่มาเป็นเหมือน guideline ในการดูว่าอาหารขนาดนี้เพียงพอกับลูก หรือว่าในคุณแม่ที่กังวลว่าลูกกินน้อยไปหรือเปล่าไม่มั่นใจ นะคะก็จะได้ดูว่าอ๋อจริงๆแล้วลูกฉันกินแค่ไหนเนี้ยพอก็จะได้ไม่เครียดนะคะเพื่อให้คุณแม่สามารถนำไปปฏิบัติได้พี่กัลก็มีมาบอกนะคะว่าพลังงานที่ได้ในอาหารลูกเป็นยังไงมีอะไรเท่าไหร่บ้างนะคะมาดูพลังงานก่อนว่าแต่ละอย่างได้เท่าไหร่นะคะอันนี้จะเป็นข้อมูลนะคะเมื่อกี้มีอ้างอิงไปแล้วนะคะนี่นะคะมาจากแผนให้ความรู้เนาะของรามานะคะรายการอาหารแลกเปลี่ยนนะคะมาดูหมวดเนื้อสัตว์ว่าแต่ละชนิดให้พลังงานเท่าไหร่นะคะหมวดเนื้อสัตว์เนี่ยจะแบ่งเป็นชนิดไขมันต่ำมากไขมันต่ำไขมันปานกลางแล้วก็ไขมันสูงนะคะอย่างไขมันต่ำเนี่ยค่ะ1ส่วนนะคะให้พลังงาน35กิโลแคลอรี่นะคะ1ส่วนก็คืออย่างกุ้งตัวกลางเนี่ย2ช้อนโต๊ะเนื้อปลา2ช้อนโต๊ะไข่ขาว4ฟองนะคะหรือ2ช้อนโต๊ะตามรูปนะคะไขมันต่ำมากไปแล้วจะเป็นไขมันต่ำเฉยๆนะคะก็เป็นเนื้ออกไก่นะคะจะให้โปรตีน7กรัมโปรตีน7กรัมเนี่ยให้พลังงาน55กิโลแคลอรี่จะให้พลังงานมากขึ้นนะคะสำหรับไขมันต่ำใน2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้คือประเด็นคร่าวๆว่าเราจะต้องดูประมาณนี้ว่าพลังงานเท่าไหร่นะคะแคปหน้าจอเก็บไว้ดูได้นะคะ12เดือนต้องการพลังงานเพิ่มจากนมเท่าไหร่นะคะอันนั้นลองไปดูนะคะอันนี้ก็ยังมีในเรื่องของผักแล้วก็ผลไม้นะคะอันนี้ก็จะบอกเป็น1ทัพพีนะคะให้พลังงานนะถ้าเกิดไม่ให้พลังงานเลยก็เป็นพวกที่พลังงานต่ำมากคำนวณไม่ได้ก็คือประเภทกพวกผักกาดขาวผักกาดสลัดฟักเขียวนะคะแต่ถ้าเป็นประเภทขอคือพลังงานนะคะ1ส่วนนะคะมีคาร์โบไฮเดรต5กรัมโปรตีน2กรัมเนี่ยไม่มีไขมันให้พลังงาน25แคลอรี่นะคะ1ทัพพีก็คือ5ช้อนโต๊ะผลไม้ก็ให้พลังงานนะคะ1ส่วนให้พลังงาน60กิโลแคลอรี่นะคะ1ส่วนเท่าไหร่ก็ดูกันนะคะ1ส่วนเนี่ยกล้วยในครึ่งผลถ้ากล้วยหอมนะกล้วยน้ำว้าคือ1ผลแอปเปิ้ล1ผลให้พลังงาน60กิโลแคลอรี่ส้มผลใหญ่ให้พลังงาน60กิโลแคลอรี่ทีนี้นะคะมาหมวดแป้งบ้างหมวดแป้งข้าวแป้ง1ส่วนเท่ากับ1ทัพพี1ทัพพีเท่ากับ5ช้อนโต๊ะนะคะซึ่ง1ส่วนนะคะอย่างถ้าเป็นฟักทองสุกเนี่ยก็จะ2ทัพพีก็เป็น1ส่วนนะคะขนมจีนก็คือ1ทัพพีเท่ากันนะคะถ้าข้าวเหนียวเนี่ยครึ่งทัพพีเท่ากับ1ส่วนให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่80กิโลแคลอรี่เท่ากับกินข้าวเนี่ย5ช้อนโต๊ะทีนี้ค่ะก็ยังมีหมวดของน้ำมันนะคะน้ำมัน1ส่วนก็คือ1ช้อนชาให้พลังงานนะคะ45กิโลแคลอรี่นะคะอันนี้จะเป็นเมนูวันนี้ที่พี่กัลจะทำนะคะคือข้าวบดปลาทูฟักทองนะคะให้พลังงาน122แคลอรี่นะคะหมายความว่าถ้าลูกของคุณแม่6เดือนกินนะคะพี่กัลจะต้องทำพลังงานอาหารในวันนี้219แต่พี่กัลทำข้าวบดปลาทูเนี่ยได้122แสดงว่ายังต้องการอีกประมาณเกือบร้อยให้คุณแม่ไปกินผลไม้เพราะว่าคำแนะนำคือ6เดือนให้กินข้าว1มื้อแล้วก็ผลไม้ประมาณนี้ก็เพียงพอสำหรับ1วันเมื่อกี้ผลไม้ให้พลังงาน80กิโลแคลนะคะ1ส่วนกล้วยน้ำว้า1ลูกเป็นต้นนะคะเราคิดกันคร่าวๆประมาณนี้ง่ายๆอย่างนี้นะคะทีนี้เรามาทำกันนะคะสำหรับเมนูที่พี่กัลเตรียมมาวันนี้นะคะวัตถุดิบนะคะก็เป็นปลาทู นึ่งทอดแล้วนะคะ ก็คือพี่กัลเตรียมมานะคะ ฟักทองนึ่งข้าวสวยค่ะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำข้าวบดปลาทูนึ่งทอดฟักทองนะคะ เริ่มจากน้ำซุปก่อนเลยนะคะ เราต้องใช้น้ำซุปด้วยเนาะเดี๋ยวเราต้มน้ำซุปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำซุปพี่กัลนะคะทำง่ายๆเลยค่ะ โดยใช้ผงปรุงรสสูตรไก่และผักรวมตัวนี้นะคะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ส่วนประกอบของเขาจะบอกว่าไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรที่นอกเหนือจากธรรมชาติเลยค่ะ เป็นผักรวมหัวหอมใหญ่เห็ดหอมตำลึง 57% เนื้อไก่อบแห้ง 35% กระเทียม 5% รากผักชี 2% พริกไทย 1% เหมาะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่แบบจะทำน้ำซุปง่ายๆ เราไม่ต้องไปเคี่ยวซุปนะคะ ของหม่ำๆเนี่ยเขาก็จะทำให้เลยมีหลายรสชาติมีหลายแบบมากค่ะ จะมีนะคะ ถ้าใครติดตามพี่กัลนะคะ ก็จะมีผงผักปรุงรสตัวนี้นะคะผงปรุงรสจากผักด้วยนะคะผงตับก็มีนะคะ มีหลายน้ำซุปเลยนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ ซึ่งวันนี้พี่กัลก็เลือกใช้ผงปรุงรสสูตรไก่ผักรวมนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไป 1 ช้อนชานะคะ ปริมาณที่ใช้เมนูต้มนะคะ คือถ้าน้ำ 300 ml เนี่ยใช้ 2 ช้อนชานะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ทำน้ำซุปนะคะ 2 ช้อนชานะคะอันนี้นะคะ ใส่แล้วเดี๋ยวรอเมื่อกี้มันร้อนแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมเดี๋ยวพี่กัลจะทำเนื้อปลาทูกับฟักทองนึ่งนะคะ เนื้อปลาทูนะคะ อันนี้เลยนะคะ ข้าวสวย 4 ช้อนนะคะ โดยวันนี้พี่กัลไม่ได้บดพี่กัลจะใช้การปั่นนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ในโถปั่นนะคะ เราจะทำอาหารเมนูให้พลังงาน 122 แคลอรี่นะคะ ใช้ข้าวสวยนะคะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะข้าวสวยนะคะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ 1 ช้อนกินข้าวครึ่งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ฟักทองนึ่งนะคะ นี่นะคะ โอเค ต่อไปเนื้อปลาทูนะคะ เนื้อปลาทู 1 ช้อนครึ่งเหมือนกันนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะมีน้ำซุปค่ะ ที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ 10 ช้อนนะคะ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ 10 ช้อนแล้วเราก็มาปั่นกันนะคะ เราก็จะได้เป็นเมนูสำหรับลูกน้อยวัย 6 เดือนขึ้นไปค่ะ
หนืดเกินไปสำหรับเด็ก 6 เดือนนะคะ คือ อันนี้ต้องเด็กแบบประมาณขวบนึงแล้วกินแบบนี้ได้นะคะ แบบนี้เลย ทีนี้พอเราจะเป็น6 เดือน
ให้เราใส่น้ำซุปที่เราต้มไว้ค่ะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ ใส่น้ำเพิ่มได้ค่ะ ทำไมเราต้องซีเรียสกับเรื่องอาหารตามวัยนะ เพราะว่านมอ่ะมันมีสารอาหารที่ไม่เพียงพอแล้วสำหรับเด็ก 6 เดือน นอกจากพลังงานแล้วพวกแร่ธาตุหรือสารอาหารต่างๆ ค่ะ ก็ไม่เพียงพอนะคะ เราเลยต้องมาซีเรียสหรือว่าต้องค่อนข้างแบบศึกษาความรู้เรื่องของอาหารตามวัยให้ดีค่ะ ลูกก็จะได้แข็งแรงแล้วก็เติบโตสมวัยนะคะ พัฒนาการดีนะคะ มีคนถามว่าเด็กต้องกินอาหารเสริมไหม คือจะบอกว่าอาหารเสริมในที่นี้หมายถึงวิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวบแรกเกิดถึง2ขวบไม่แนะนำให้กินวิตามินเสริมใดๆ ยกเว้นธาตุเหล็กหลังจาก6เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณหมอประเมินว่าน้องมีภาวะซีดอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อยกินนะคะ จะหนืดน้อยลงนะคะจะมีความหนืดน้อยลงนะคะ อันนี้ก็8-9 เดือนนะคะ ถ้า6เดือนเนี่ยต้องเหลวกว่านี้ เดี๋ยวพี่จะให้ดู6เดือนเนี่ยเราต้องเติมน้ำซุปเพิ่ม ใครบอกว่าแล้วหนูต้มน้ำซุปเองได้ไหมก็คือได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูน้อง6เดือนนะคะ6เดือนถ้านั่นก็คือแบบนี้อย่างนี้นะคะเห็นไหม อย่างนี้เห็นไหมคะ6เดือนนะคะ
ต่อกันของเรานะคะโอเคอันนี้คือเมนูที่เราทำวันนี้คือ122กิโลแคลอรี่นะคะมีเมนูอื่นอีกเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะข้าวบดไข่แดงตำลึงนะคะให้พลังงาน106แคลอรี่นะคะข้าวบดไข่แดงตำลึงข้าวบดตับไก่เต้าหู้ผักหวานนะคะก็ให้พลังงาน106นะคะข้าวต้มปลาแครอทให้พลังงาน109นะคะข้าวต้มหมูสับเลือดหมูผักหวานนะคะให้119นะคะอันนี้ต้องเอาปริมาณตามที่โชว์ด้วยนะคะเช่นข้าวสวย4ช้อนกินข้าวแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำเมนูตามที่พี่กันโชว์ให้เราดูอันนี้นะคะว่าเนื้อสัตว์1ส่วนนะคะให้พลังงานเท่าไหร่เราก็เอามาคำนวณนะคะว่าลูกกินไปเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้พี่กันพูดนะคะผลไม้1ส่วน60กิโลแคลนะคะกล้วยน้ำว้า1ลูกเนี่ย60กิโลแคลนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ขอบคุณมัมมัมไทยแลนด์นะคะวันนี้พี่กันแล้วก็ทีมงานนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่มากดไลค์กดแชร์ให้กับพี่การใครเข้ามาทีหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเป็นการไลฟ์ที่ตอบคำถามหมดนะคะรู้สึกสบายใจสวัสดีค่ะ